สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับมาดูซีซั่นที่ ห้าสิบสี่ กันบ้างครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นฟรีสไตล์นะครับรอบรองชนะเลิศแล้วเช่นกันนะครับมาดูคู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก่อนครับสายล่างนะครับระหว่างคุณใจครับพบกับคุณบูใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นคนแรกไปชมกันเลยครับ
ครับ ผมบูจากคลับ S P S ครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมใจมาจากคลับเซียเซเว่นฝากติดตามด้วยครับ
เรามาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งคุณบูครับใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คาร์นะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคาเลสปูโยกับอีแดมาริเตานะครับแบ็กซ้ายเปาโลมอรินีครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่ามิดฟิลด์ตัวกลางเดวิดเบคแฮมแล้วก็มีตัวรับอีกคนนึงนะฮะเอ็มมานูเอลเปอร์ตีนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกลุดกุลิตนะครับคู่ซูน่าใช้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดไอคอนนะครับยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดไอคอนเช่นกันนะครับฝั่งของคุณใจนะครับใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง แผนเดียวกันแต่ว่าใช้โค้ชคนละคนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์กับหัวจิวฟานไดนะครับแบ็กซ้ายเดนิสเออร์วินครับแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่ากับเดวิดเบคแฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางพอลป็อกบาครับมิดฟิลด์ตัวรุกลีโอเนลเมสซี่ครับคู่ซูน่าก็ใช้เป็นคาวไฮลูมินิเก้ครับยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเลสนั่นเองนะครับ เอาละครับทุกคนครับรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวจบนะครับไม่มีเย่าเยือนนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งคุณบูเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อสีแดงเหลืองนะโมเดลของสโมสรอาร์เซนอลตูล่านะครับทีมในลีกรัสเซียซุปเปอร์ลีกสองนะครับฝั่งของคุณใจนะครับก็มากับชุดสีขาวขีดแดงนะครับโมเดลของแอตมาดริดนะครับ อ่ะป้องกันจังหวะลูกเขี่ยเล่นเร็วของคุณบูได้ครับคุณใจแล้วมาถึงก็ตอเลสจิ้มหนี สักเสียจังหวะไปนิดเดียวครับ โดนกระแทกแล้วเสียเหลี่ยมไปนะครับโอลิเวอร์คานก็ออกมาไวแล้วตะคุบไปได้ครับอ่าต่างคนต่างป้องกันจังหวะเล่นเร็วได้แต่ลูกนี้โยนมาหลุดเหมือนกันครับโรนัลโดแตะเข้าซ้ายแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคุณบูจาก ซี อาร์ เซเว่น วันนี้มากับหมายเลขสองครับ โอ้โหคือต้องบอกว่าสวนกันไปสวนกันมานะครับจังหวะแรกคุณบูเขี่ยแล้วป้องกันได้ครับคุณใจแล้วสวนกลับมาคุณบูป้องกันได้แล้ว ลูกนี้ไม่สวยเลยครับวางยาวเลยครับแล้วแม่นซะด้วยนะครับ โรนัลโดเอาบอลลงสัมผัสแรกได้สวยครับแล้วเลือกนะฮะที่จะแต่งเข้าซ้ายครับ ดูฮะ โอ้โหแตะนิดนึงนะฮะแล้วจิ้มต่อครับเออร์วินวิ่งตามไม่ทันครับแล้วแป เรียบร้อยเลยครับ ปีเตอร์เช็คนะครับปิดมุมไม่ได้ฮะเอาละครับมีสกอร์แรกเกิดขึ้นแล้วครับจากคริสเตียโนโรนัลโดครับนาทีที่เจ็ดครับเป็นสกอร์ของคุณบู แล้วคุณจ่ายเขี่ยแล้วเล่นเร็วเหมือนกันครับตอเลสได้หวดแต่ว่าปูโยดักอยู่แล้วนะครับรู้ทันนะ คุณบูรู้ทันอยู่แล้วนะครับว่าจะเล่นเร็วแล้วเขี่ยทำชิ่งแบบนี้นะครับอ่าตัดได้อีกครั้งหนึ่งครับคุณใจ แทงไปให้กับตอเลสพลิกแล้วโอ้โหหลุดมาเหมือนกันครับลูมินิเก้ยิง super save ครับอลิเวอร์คานตัวซ้ำไม่ได้ครับบอลกลับไปที่ลูมินิเก้แบบนี้ก็ธงขึ้นแล้วครับ แม่ super save อีกแล้วครับโอลิเวอร์คาน แล้วบอลทะลักซ้ำดาบสองไม่ได้นะครับบอลทะลักไปเข้าทางลูมินิเก้อีกครั้งหนึ่งก็ล้ำหน้าแล้วครับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าอยู่แล้วครับ ป้องกันไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับคุณบู บอลมาถึงเปอร์ตีครับโรนัลโด จิ้มต่อไปให้กุลิตกุลิต เบียดกับเบคเคนบาวเออร์ครับเสียเหลี่ยมไปนะฮะเป็นบอลของคุณใจครับลูมินิเก้ฝากไว้ที่ตอเลสครับหาจังหวะ one two ลูกนี้อาโนฮะบังเหลี่ยมได้ดีครับแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้เอาละครับได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับคุณบู เกมรับเนี่ยตอนนี้ถือว่าเรียกความมั่นใจนะครับป้องกันเกมรุกของคุณใจได้หลายจังหวะเลยนะครับ อ้าวแต่ว่าตัดได้อีกครั้งหนึ่งครับคุณใจได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วโดนกุลิตเบียดนะฮะเราเสียหลักเสียเหลี่ยมไปแล้วแทงลูกนี้โรนัลโดเตะหลบโอ้โหโคตรเหนือสองประตูต่อศูนย์ครับแม่ผมก็เดาว่าจะแตะไปฝั่งซ้ายครับแต่ว่าเลือกมาฝั่งขวาครับคริสเตียโนโรนัลโดแตะหลบปีเตอร์เช็คอีกแล้วครับ โอ้โหดูครับ ความต่างในช่วงต้นเกมนี่คือความเด็ดขาดของคุณบูครับจังหวะหลุดมาแล้ว เลือกได้สบายเลยนะครับว่าจะแตะหลบหรือจะยิงหนีฮะ แล้วลูกนี้ทำได้สวยครับ เป็นจังหวะที่คู่เซนเตอร์ของคุณใจเนี่ยดันขึ้นมาพอดีนะฮะปีเตอร์เช็คออกมาเหวอเลยครับลูกนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับ เอาแล้วครับ คือดูเหมือนอาจจะจังหวะน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าพอมีโอกาสได้ยิงเนี่ยก็เป็นประตูทั้งสองลูกเลยครับยี่สิบนาทีนำสองลูกครับมาดูจังหวะของคุณใจบ้างครับลูมินิเก้คืนมาที่เมสซี่แตะแล้วโอ้โหมันขาดขาดเกินเกินไปหน่อยนะครับคุณใจจับบอลยาวไปหน่อยครับ เรามาดูจังหวะของคุณบูครับคึงฝากไว้ที่แรดฟอร์ดพลิกครับเหลี่ยมไม่มีต้องย้อนกลับมาที่เมาดินี่ เมาดินี่เปิดวางยาวๆแล้วไม่ถึงฮะวันบิสก้ามงเช็ดไปแล้วโอ้โห สกัดไม่ได้ครับเหลี่ยมไม่ดีจังหวะไม่ดีก็บอลออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณบูเดวิดเบคแฮมครับปาดเข้าไปแล้วฟันได้ตั้งป้อมมงเคลียร์มาแถวสองมีเปิดตียิงกัดเข้าไปแล้วมีติดบล็อกครับ เหมือนจะไปฉลับผู้เล่นของคุณใจครับแล้วบอลมาเข้าทางฝั่งผู้เล่นของคุณใจด้วยได้เล่นต่อครับเอาละฮะป้องกันจากจังหวะลูกเตะมุมได้ บอลมาถึงเมสซี่ครับ เดวิดเบคแฮม มาถึงปอกบาครับมีเมสซี่วิ่งนำทางยาวๆไปครับจ่ายยัดให้กับเฟอร์นันโดตอเรสครับเหมือนตั้งใจจะให้เมสซี่หรือเปล่า แล้วมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับโดนดักล้ำหน้าอีกหนึ่งจังหวะครับคุณใจ คือถึงแม้จังหวะ ที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ดูเป็นใจเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องพยายามต่อไปครับ มันก็ต้องมีจังหวะที่เป็นของเราบ้างนะฮะอันนี้สำหรับใครที่เล่นแล้วตามหลังอยู่นะฮะต้องต้องต้องคิดแบบนี้ฮะถึงจะไม่หลุดไปมากกว่านี้นะครับเอาแล้วครับเป็นโอกาสของคุณใจแล้วครับหลุดเดียวครับลูมินิเก้ขานไม่ออกมาแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับอ้าวได้มาหนึ่งลูกแล้วครับจากเข้าให้ลูมินิเก้โอลิเวอร์คานเหมือนลังเลจะออกมานะครับออกมานิดนึงแล้วยึกยักยึกยักกลับไปนะครับคุณใจพยายามที่จะยิงเน้นความแน่นอนแล้วครับ เห็นคานไม่ออกมาแบบนี้ก็ ตั้งป้อมปั่น รอเป้าเลยครับแล้วเสียหลักลื่นไปด้วยนะครับ แต่ก็ยังเข้าวิถีฮะบอลยังเข้าประตูไปได้ครับ นี่ชิงตั้งแต่ครึ่งสนามเลยนะครับชิงแล้วปาดแทงมาลูกนี้หลุดเลยนะครับ แต่งเข้าขวาแล้วปั่นหนีมือโอลิเวอร์คานครับตำนานบาเยิร์นมิวนิกยิงตำนานบาเยิร์นมิวนิกด้วยกันครับเอานะครับ คุณใจตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับกำลังใจจะกลับมาแล้วครับแบบนี้ กุลิตจะเล่นเร็วเหมือนกันนะครับไม่ได้ฮะสกัดได้บ้างครับคุณใจบอลมาถึงตอเลสแล้วแทงลูกนี้ปาดหน้ามิลิเตาแล้วลูมินิเก้เบียดได้แล้วยิงลูกนี้สองประตูต่อสองครับโอ้โห เอาคืนได้สองลูกภายในห้านาทีครับ เขาให้ลูมินิเก้โอ้โหจากจังหวะที่คุณบูเขี่ยเร็วนะครับแล้วสกัดได้นะครับแล้วแทงมาสองจังหวะถึงลูมินิเก้เลยครับแล้ววิ่งปาดหน้าอีเดมิลิเตาครับ ยิงหนีมือโอลิเวอร์คานอีกแล้วครับดูครับ โอ้โหไปแย่งจากวิล่ามาได้แล้วครับแล้วแทงปาดหน้ามิลิเตาพยายามที่จะเบียดนะครับแต่ว่าลูมินิเก้ speed ดีกว่านะครับ วิ่งแซงแล้วก็โอ้โหยิงหนีมือโอลิเวอร์คานไปอีกหนึ่งจังหวะครับ โอ้โหเน้นความชัวร์นะครับจังหวะยิงเอาละครับสกอร์กลับมาเท่ากันที่สองประตูต่อสองครับแม่คู่นี้ดูจะดุเดือดแล้วครับแล้วเล่นเร็วอีกแล้วครับแต่สกัดได้ครับป็อกบาดวลกับกุลิตครับบอลไปเข้าทางเปอร์ตีแล้วแทงลูกนี้อเล็กซานเดอร์โนครับหลุดมาแล้วปาดแล้วยิงลูกนี้ครับแรดฟอร์ดโอ้โหแต่ว่าไปตรงตัวปีเตอร์เช็ค คือไม่มีธงด้วยนะครับจังหวะแทงมาให้กับอเล็กซานเดอร์โนครับดูว่า ธงไม่ขึ้นนะครับมีตัวที่วิ่งตามประกบแรดฟอร์ดอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าเข้าชาร์จลูกนี้ยิงไปตรงตัวหน่อยครับแรดฟอร์ด ยังได้เตะมุมครับสำหรับคุณบู เดวิดเบคแฮมปาดเข้าไปที่เสากลางแถวสองมีฮะเปิดตีตั้งป้อมแล้วขวดลูกนี้ยังไปติดบล็อกครับตรงนั้นมีผู้เล่นเยอะเลยนะฮะเอาละครับป้องกันจังหวะลูกเตะมุมได้คุณใจแต่ว่าขึ้นเกมไม่ได้เปิดตีแทงให้กับแรดฟอร์ดยิงแน่นๆชนเสาครับโอ้โห ไม่ได้ครับไม่ได้ครับโรนัลโดจังหวะที่จะเข้าไปซ้ำดาบสองครับแต่ว่ากลายเป็นเข้าไปทำฟาวล์ฟันได้ไปนะครับ โอ้โห ยังไม่มีโชคครับคุณบูยังไม่ได้ประตูที่สามครับ บอลยังไปติดเสาฮะ อ่าอ่าอ่าระวังโดนดักด้วยนะครับเล่นสั้นๆแบบนี้ทำเกมขึ้นมาใหม่ครับคุณใจเวียร่าป็อกบาเบิร์นไปข้างหน้าเลยครับลูมินิเก้แล้วจะ one two กับตอเลสครับลูมินิเก้ไม่ผ่านมิลิเตาครับบอลยังมาเข้าทาง ป็อกบาครับเมสซี่จะ fake แล้วหลบกุลิตได้ครับมาให้กับเออร์วินที่เติมขึ้นมาครับติดเปอร์ตีเอาละครับเป็นจังหวะสวนของคุณบูเลยครับโรนัลโดฝากไว้กุลิตแทงมาให้กับแรดฟอร์ดหลุดหรือเปล่าครับไม่หลุดยังได้อยู่ครับแรดฟอร์ดยังไปขโมยมาได้ตัวคนเดียวครับต้องไปเองแรดฟอร์ดมองซ้ายมองขวายิงเลยแล้วกันแล้วโอ้โหติดบล็อก มา มันไม่มีใครมาช่วยนะครับ ลูมินิเก้ก็ฉีกไปด้านข้างแล้วครับแม่มันแทงไม่ได้ฮะมองซ้ายมองขวาแล้วยิงเลยดีกว่าครับยังฉลับครับยังได้เตะมุมครับคุณบู เอาละฮะแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วครับแบบนี้จะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนอ้าวจะใช้ลูกสูตรแล้วเก็บบอลไม่อยู่ครับปล่อยบอลไหลแล้วเปิดตีแก้ตัวให้เพื่อนไม่ได้ครับแบ็คแฮมหลุดไปแล้วแล้วโอ้โหกำลังจะแทงแล้วครับมิลิเตาขวางไว้ได้ไม่งั้นจะหลุดแน่นอนแล้วครับสวนมาอีกแล้วครับคุณบูสวนมาจิ้มต่อโรนัลโดลานฟอร์ดจิ้มเรียบร้อยครับสามประตูต่อสองยิงไปหนึ่งลูกก่อนที่จะจบครึ่งแรกโอ้ เอาจนได้ครับแม่ จากที่จะเสียจะสวนจะยังไงแล้วยังไงมันจบได้สี่สกอร์ครับคุณบูโอ้โหจะโดนสวนอยู่แล้วนะครับต้องชมความนิ่งด้วยนะครับคือ รับได้แล้วสวนมานะฮะแล้วโดนสวนกลับแล้วป้องกันได้แล้วสวนกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โหเกมโคตรไวแล้วครับ แล้วจังหวะสุดท้ายเนี่ยนิ่งมากนะครับไม่ยิงนะฮะโรนัลโดจ่ายคืนแรดฟอร์ดที่มีมุมที่ดีกว่านะครับ เข้า tap in ไปง่ายๆแล้วครับโอ้โหได้มาอีกหนึ่งลูกก่อนที่จะจบครึ่งแรกครับคุณบูหมดครึ่งแรกครับสามประตูต่อสองโอ้โหครองบอลเท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งคุณบูมีโอกาสยิงเยอะกว่านะครับ เอาละครับทุกคนครับค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับคู่นี้ โอ้โหนี่เป็นการเข้ามา รอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่เลยนะครับเข้ามาแล้วก็ฟาดฟันกันแบบหมัดต่อหมัดแบบนี้เนี่ยสะใจคนดูแล้วครับ เอาละครับยังต้องลุ้นกันต่ออีกสี่สิบห้านาทีแล้วครับเกมเนี่ยละอุขึ้นทุกนาทีครับฝั่งคุณบูถอดโรนัลโดออกไปนะครับส่งลูมินิเก้ลงมาฮะตอเลสได้ทักทายก่อนเลยครับแม่ <laughs> ยืดเส้นยืดสายมาแล้วขอกดไกลก่อนเลยนะครับเท้าซ้ายของเฟอร์นันโดตอเลสครับ ไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับไม่มีทางเลือกต้องยิงไกลครับ ยังได้ลูกเตะมุมครับ คุณจ่ายยังใช้เป็นเดวิดเบคแฮมเช่นเคยนะครับ จุดนัดพบปาดเข้าไปแล้วมงสะบัดเคี้ยวมาครับปูโยแถวสองป๊อกบาดักได้ครับเดนิสเออร์วินเออร์วินหลบเบคแฮมได้ครับเออร์วินคืนมาที่เวลาโอ้ยจับบอลยาวไปนิดนึงยังจิ้มต่อได้แล้วตอเลสเก็บบอลไม่อยู่ครับมินิเตาเคลียร์มาเคลียร์มายังไม่พ้นครับไปเข้าทางป๊อกบาเอาแล้วครับยังไงครับแบบนี้สวนมาได้เหมือนกันครับคุณบูจะเอาลูกที่สี่ได้หรือเปล่าลูมินิเก้มีช่องแหวกไปแล้วโอ้โหเสียหลักครับ ลื่นนะโอ้โหบอลไม่มีน้ำหนักครับสบายปีเตอร์เช็คเลยครับมารอดตัวไปครับ เกือบไปฮะคุณใจเกือบโดนสวนกลับแล้วถ้าโดนอีกลูกหนึ่งเนี่ยสกอร์จากที่ห่างหนึ่งลูกสองลูกนี่มันต่างกันเลยนะครับความรู้สึกนะฮะ หมาต่อครับคุณใจพยายามต่อไปลูมินิเก้พยายามที่จะชิงวันทูกับตอเลสยังได้อยู่ครับยังไปปั๊มมาได้ครับยังได้บุกต่อเวลายัดยาวๆไม่มีธงครับตอเลสเล่นกับลูมินิเก้โดนมินิเตาปั๊มหนึ่งปั๊มสองแล้วกุลิตลงมาช่วยครับ <laughs> เอาละครับแล้ววางยาวๆไม่ถึงครับมงเคลียร์มาได้ครับฟันได้เป็นบอลบุกต่อของคุณใจครับตอเลสเล่นกับลูมินิเก้เมาดินี่ต้องหุบมาช่วยแต่ว่าตอเลสไหลดีครับ <laughs> สามประตูต่อสามโอ้ยพยายามอยู่พักใหญ่ครับเอาจนได้ ชิงวันทูกับลูมินิเก้ครับมีเมาดินี่เนี่ยหุบเข้ามากระแทกแล้วนะครับแต่กระแทกไม่ลงฮะเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ดูทำชิงแล้วแทงลูกนี้กระแทกเอาไม่ลงครับแข็งฮะจังหวะนี้แข็งครับตอเลส สามประตูต่อสามครับเอาคืนได้แล้วครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาเท่ากันอีกหนึ่งครั้ง ทำชิงวันทูแล้วโอลิเวอร์คาร์ไม่ได้ออกมาด้วยนะครับ เอาละฮะทุกคนครับ แป้คู่นี้ทำไปทำมาเนี่ยดุเดือดแล้วครับแลกกันหมัดต่อหมัดแล้วครับ ไม่ต้องมีลองชิงลองเชิงอะไรกันแล้วครับใส่กันเน้นๆเลยฮะเวียร่ามาอีกแล้วครับหลุดอีกแล้วครับหลุดไม่ได้แก้แตะแล้วยิงโอ้ชนเสาไม่เข้าซ้ำอีกทีเดียวโอ้ติดเซฟปีเตอร์เช็คโอ้ซ้ำไม่ได้ได้ไหมบอลยังไม่ออกด้วยย้อนกลับมาครับตั้งใหม่ครับเปิดตีกุลิตเติมขึ้นมาแล้วแบ็คแฮมยกมือซ้ายขอบอลแล้วปั่นด้วยขวาติดบล็อกครับ เราไม่สนใจครับคุณใจจะสวนทันทีฮะบอลมาถึงตอเลสทางซ้ายไม่มีเติมครับวกกลับไปตรงกลางครับเมสซี่รอเพื่อนวนหนึ่งรอบครับคืนไปที่เวียร่ายัดยาวๆตอเลสเข้าซ้ายยิงยัดเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อสามขึ้นนำบ้างครับคุณใจโอ้โห มาเด็ดเอาในช่วงครึ่งหลังครับ โอ้โหยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกติดบล็อกติดบล็อกติดบล็อกแล้วกดด้วยซ้ายเต็มข้อลูกนี้ของตอเลสยิงแบบไม่ได้ปั่นนะฮะยิงแบบยัดๆให้บอลมันพุ่งๆครับ ดูฮะแทงมาแล้วแตะมันไม่ล้ำนะครับเพราะว่ามีตัวที่วิ่งตามลูมินิเก้ไปด้วยนะครับ โอ้โหสุด สุดสุดความสามารถของโอลิเวอร์คาร์แล้วครับลูกนี้ ดูฮะแตะแล้วยิงกด บอลพุ่งไปที่สามเหลี่ยมแล้วครับ เอาละครับขึ้นนำบ้างครับคุณใจสี่ประตูต่อสามจากที่ตามหลังอยู่นะครับตอนนี้ขึ้นนำบ้างครับโอ้โหต้องชมปีเตอร์เช็คด้วยนะฮะหัวเขียวปังเลยฮะมีนักเตะหัวเขียวปังหลายคนเลยครับคุณใจ แล้วถอดลูมินิเก้ออกไปแล้วครับส่งเดียโก้ฟอร์ลันลงมาแล้วครับนี่เป็นฟอร์ลันล่างแมนยูนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดโมเดลของแมนยูนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโมเดลของแอตมาดริดแต่ก็ไม่ใช่ฟอร์ลันล่างแอตมาดริดนะฮะไม่มี buff สโมสรเพิ่มนะครับ เอาละครับเวลาเหลืออีกประมาณสักยี่สิบห้านาทีครับพยายามจะแทงก็แทงไม่ได้ครับคุณวูฝั่งของเวล่าคุณใจตัดได้ครับแล้วฟอร์ลันสัมผัสแรกเล่นกับตอเลสนี่เป็นคู่ศูนย์หน้าในตำนานของแอตมาดริดฟอร์ลันหลุดไปแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับห้าประตูต่อสาม โอ้โห สามหลังอยู่แล้วยิงลวดครับยิงมาแซงห้าสามครับอูดิโก้ฟอร์ลัน super sub ครับ ทำชิงวันทัวตำนานแอตมาดริดครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์ลันล่างแอตมาดริดนะครับแต่ก็มายืนคู่กับ ฟอร์นันโดตอเรสครับถือว่าเป็นตำนานของแอตมาดริดด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วทำได้ดีฮะจังหวะนี้มีกันแค่สองคนครับกองหลังฝั่งของคุณบูห้าคนครับแล้วโอลิเวอร์คาร์อีกคนเป็นหกคนเอาไม่อยู่ครับ เอาละครับโอ้โหนี่จากตามหลัง สองสาม ตอนนี้แซงเป็น ห้าสาม นะครับ อือหือดูครับ โอ้โหมิลิเตาครับวันนี้หนักเลยครับ มิลิเตายืนคู่กับปูโยนะครับ เอาละฮะทุกคนครับห้าประตูต่อสามเหลืออีกยี่สิบนาทีครับคุณบู นำอยู่ดีๆตอนนี้ตามอยู่สองลูกแล้วนะครับ เอาละฮะเป็นจังหวะเขี่ยแล้วเล่นเร็วบ้างครับคุลิตเติมขึ้นมาแทงมาให้กับลูมินิเก้ยิงอ้าวอ้าวไม่จบยังไม่จบครับสี่ประตูต่อห้าเข้าให้ลูมินิเก้ยิงประตูที่สี่ให้กับคุณบูครับจากจังหวะเขี่ยแล้วครับดูครับมาแล้วกุลิตจิ้มต่อไปตรงพื้นที่ว่างแล้วครับวิ่งมาเลยฮะตรงนั้นคือจุดนัดพบแล้วครับแม่เราวิ่งมากดเลยครับไม่ต้องแต่ง ดูฮะ ดูมุมนี้ทีนึงครับ กุลิตผมสั้นนะครับอย่าแปลกใจนะกุลิตนะครับ <laughs> กุลิตทรงใหม่ครับ ผู้แข่งขันจะมี ปรับกราฟิกเป็นกราฟิกต่ำนะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นทรงผมยาวๆของนักเตะบางคนนะครับแล้วเคลียร์มาเอาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมจะฝังให้ได้ครับ โอ้โหตอนนี้ตามลูกเดียวแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับวางยาวฟันได้ดักได้ครับ บอลมาถึงเวล่า นี่เป็นจังหวะบุกของคุณใจบ้างครับถ้าได้อีกลูกหนึ่งน่าจะฝังได้เลยนะครับฟอร์ลันเล่นกับตอเลสตอเลสรอจังหวะพลิกแล้วยิงลูกนี้ชนเสาเหลี่ยมนอกไม่เข้าครับไม่ได้ไม่ได้ลูกที่หก โอ้โห แล้วไม่ติดเซฟไม่ติดมือของโอลิเวอร์คานด้วยนะครับ ไม่ได้เตะมุมครับเอาละครับช่วงท้ายเกมต้องมีการปรับทัพนักเตะกันหน่อยแล้วฮะ นักเตะคนไหนที่มี super sub ต้องส่งมาบ้างเอาแล้วครับโรเมลู ลูกากูฮะลงมาบ้างครับถอด เฟอร์นันโด ตอเรสออกไปครับเดี๋ยวต้องดูฝั่งคุณบูนะครับมีการปรับนักเตะยังไงบ้างนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีครับกองเต้ครับถูกส่งลงมาลูกดิตถูกถอดออกไปนะครับ บอลโด่งมาแล้วลูมินิเก้พักบอลลงได้สวยครับฝากไว้ที่เบคแฮมเบคแฮมจะคืนลูมินิเก้ก็ไปติดเบคเคนบาวเออร์ครับเอาละครับเป็นจังหวะบอลบุกของคุณใจอีกครั้งหนึ่งครับจะฝังได้หรือเปล่าเหลืออีกสิบห้านาทีฟอร์ลันเล่นกับลูกากูลูกากู speed ไม่ทันปูโยปูโยบังได้ดีครับแหมออกตัวช้าไปหน่อยฮะเอาพลิกมาเจอเบสซี่ครับแล้วเสียบอลไปเลยแล้วส้มหล่นครับลูกากูกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแต่ว่าบอลไม่เข้าครับ โอ้โหฝังไม่ได้ครับลูกนี้ลูกากูส้มหล่นเห็นเห็นแล้วนะครับไม่มีธงครับไม่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าด้วยเมสซี่อุตส่าห์ใส่พานให้ลูกนี้แต่ว่ากด โอ้โห ฝังไม่ได้ครับยังฝังลูกที่หกไม่ได้ครับแต่ยังเป็นลูกเตะมุมเล่นลูกสูตรครับวันวิซาก้าจุดนัดพบโอ้ติดบล็อกเปอร์ตีคุณบูรู้ทันนะครับเอาเปอร์ตีมาบล็อกไว้แต่ก็ยังตามเก็บไปเล่นบอลต่อได้ครับ เป็นจังหวะบุกต่อเนื่องของคุณใจฮะ เออร์วินเออแล้วยังไงตอเลสจะให้กับลูกากูก็ไปติดมาลดินี่ คืนเกมได้บ้างครับคุณบูลูมินิเก้มาที่แรดฟอร์ดฝากไว้ครับลูมินิเก้แล้ว one two แรดฟอร์ดข้างหน้าตัวคนเดียวครับไม่มีใครช่วยพี่ต้องไปเองครับแล้วยิงเต็มข้อโอ้โห ติดซะปีเตอร์เช็คโอ้โหยิงตรงตัวไปหน่อยครับ เนี่ยฮะ speed สลัด เวลาได้แล้วนะครับแล้วยิงต้องรีบยิงเลยนะครับมีตัวบล็อกสไลด์อยู่ด้วยนะครับยิงผ่านบล็อกไปได้แต่ก็ไม่ผ่านมือปีเตอร์เช็คครับ ยังเป็นลูกเตะมุมของคุณบูครับ มีลูกสูตรหรือเปล่า ไม่มีนะครับปาดเข้าไปลูมินิเก้ถมมาหงเขียวไม่ได้ครับแถวสองมีกองเต้ครับกองเต้มาให้กับเวียร่าเวียร่าซัดเลย ต้องคุบอยู่หมับเลยครับปีเตอร์เช็ค แมตช์นี้เนี่ยฟิตปังเลยนะฮะหัวเขียวปังเลยนะครับปีเตอร์เช็คของคุณใจ เอาละฮะ ลูกากูโอ้ยเสียหลักแล้วจ่ายบอลพลาดนะครับเอาละครับเป็นจังหวะแก้ตัวของคุณบูแล้วครับลูกนี้ต้องเน้นๆหน่อยฮะจังหวะนี้ต้องเน้นๆหน่อยครับเบคแฮม one two ลูกนี้หลุดเลยครับลูมิเนเก้ลูมิเนเก้ซัดโอ้ชนเสาไม่มีตัวซ้ำไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่ได้และตอนนี้กำลังจะครบเก้าสิบนาทีครับทดเวลาสี่นาทีเอ้าแล้วออกบอลไม่ดีครับเป็นโอกาสทองของคุณบูยังไงลูมินิเก้พลิกสวยพลิกสวยใจคอนิ่งยิงเสียบเสาครับใจคอนิ่งครับโอ้โห โก้โก้โอ้ยโอ้หมดเสียงครับหมดเสียงโอ้มายิงช่วงทดเจ็บครับดูดูความนิ่งครับแตะหลบได้แล้วยิง แตะหลบฟันได้แล้วยิงเสียบเสาครับลูมินิเก้นี่เป็นช่วงทดเจ็บแล้วนะครับห้าประตูต่อห้าครับยิงเก้าสิบบวกสองครับโอ้โห จะมีต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าเอ้ามีหรือเปล่าลูกากู ไม่มีไม่มีต่อเวลาพิเศษครับโอ้โหไม่หล่นทุกคนโอ้ คู่นี้ทำผมหมดแรงครับทุกคนโอ้ลูกากูเดี๋ยวนะขอพักแป๊บนึงเสียงหมอดง โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนหมดแรง หมดแรง ทดสี่นาทีครับยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาคุณใจกลับมานำหกต่อห้าครับแล้วคุณบูโอ้โห โอ้หมดแล้วครับหมดหมดจริงๆผมก็หมดแรงจริงๆครับโอ้โห ลูกากูครับเป็นฮีโร่ครับยิงช่วงทดเจ็บ คุณบูคุณบูก็ยิงช่วงทดเจ็บแล้วนะครับแต่คุณใจก็กลับมายิงช่วงทดเจ็บคืนอีกทีหนึ่งครับชนะไปแบบสุดแรงครับสุดมันแล้วสุดหมดแรงครับผมหกประตูต่อห้าครับ โอ้คู่นี้หมดแรงจะพูดครับทุกคน สุดท้ายก็ต้องมีผู้ชนะแหละครับสุดยอดทั้งคู่นะครับผมคุณใจเอาชนะคุณบูไปได้ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับรอผู้ชนะระหว่างคุณทอสกับคุณไอซ์สายบนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ